อือได้ผลนะครับเนี่ยได้ผลจริงๆท่านผู้ชม ดูครับใบสาบเสือนะครับมาตำขยี้นะครับ มาตำขยี้แล้วก็มาพิสูจน์ดูนะครับว่าป้องกันยุงได้หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับแขนทางนี้ไม่มีเลยนะครับ ยุงไม่มาเกาะเลยครับ ทำสูตรนี้กันเลยนะครับดูดูครับดูอีกข้างนะครับยุงชุมเต็มเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องการนะครับที่ป้องกันยุงนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ยากันยุงอีกแล้วถ้าใช้สูตรสูตรนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาใช้ใบสาบเสือกันนะครับหนึ่งกำมือนะครับใบอ่อนๆนะครับไม่แก่มากเกินไปก็ถึงจะง่ายนะครับมาตำก็ได้ขยี้ก็ได้นะครับ นะครับเนี่ย ถ้าตำถ้าบดเนี่ยง่ายนะครับ แต่วันนี้เรามาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจะได้ผลขนาดไหนท่านผู้ชมนะครับนะเรามาถูนะครับถ้าเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำหน่อยก็บีบลงเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับบีบลงไปเลยนะครับเราไปพิสูจน์กันดูนะครับ ตรงยุงชุมๆนะครับยุงเยอะๆนะครับลองเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าใครมีเยอะๆนะครับแล้วก็ปั่นตำให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาน้ำนะครับมาฉีดพ่นนะครับตามแขนตามขานะครับเป็นสมุนไพรด้วยนะครับเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของคนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่มาตอมใหญ่เลยนะครับเนี่ยกัด เห็นไหมครับอีกข้างนะครับอีกข้างไม่มีเลยนะครับที่เห็นเนี่ยเป็นเศษของ สาบเสือนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรามาพิสูจน์กันนะครับวันนี้นะครับเห็นผลจริงๆแล้วท่านผู้ชมถ้าใครอยากนำไปทำก็ไปทำนะครับหรือใครมีข้อติชมนะครับก็ติชมได้นะครับเห็นไหมครับเราทำสูตรธรรมชาตินะครับที่มีเราพิสูจน์ดูนะครับ พิสูจน์ดูว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเห็นไหม เห็นไหมยุงเนี่ยครับเต็มเต็มเลยนะครับเนี่ย ยุงเต็มเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับตรงนี้ตรง ตรงนั่งเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราพิสูจน์แล้วเห็นผลจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากทำแบบพิถีพิถันแบบดีเลยนะก็ตำหรือบดให้ละเอียดนะครับเติมน้ำนิดหน่อยนะครับเติมน้ำนิดหน่อยแล้วก็กรองเอาน้ำเห็นไหมครับยุงชุ่มมากนะครับตรงนี้นะ เราท้าพิสูจน์ดูนะครับ ไม่ใช่ท้าคนอื่นนะครับท้าเองนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะครับถ้าอยากทำนะครับก็ไปหาใบสาบเสือนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับใบสาบเสือเยอะมากนะครับเราก็นำมาใบไม่แก่มากเกินไปนะครับเพื่อจะบดง่ายตำง่ายนะครับเห็นไหมครับถ้าทำแบบนี้นะครับก็ประหยัดลงไปอีกท่านผู้ชมเวลาเข้าป่านะครับ ขยี้ขยี้ถูเลยนะครับทาให้ทั่วเลยท่านผู้ชมเติมน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อจะให้มีน้ำท่านผู้ชมเห็นไหมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมแล้วก็มาทำดูนะครับถ้าใครมีใบสาบเสือก็ทำทำดูนะครับถ้าใครมีอย่างอื่นก็ไม่ว่านะครับแต่สูตรนี้เห็นผลเห็นไหมครับ ยุงชุมมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับยุงชุมก็ไม่กลัวนะครับถ้าใบสาบเสือนะครับ มีท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับสิ่งดีๆมีสาระท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ